สวัสดีครับ ช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ พามาชมนกเฉลยครับ ที่คัดขึ้นจากกรงรวมนะครับ ดูลายเม็ดคอครับ มันทำไมสูงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไล่กูตัวอื่นในกรงนะครับ ดูลวดลายครับ ขนหัวนี่ถลอกหมดแล้วนะครับ ดูลายเม็ดคอครับ สูงยันหัวเลยครับตัวนี้ ลายสนับปีก สวยดีครับ นี่ครับ ปาก เล็กๆ แข้งใหญ่ๆครับยืนเตี้ยๆครับนกตัวนี้ ดูกันชัดๆ ดูลายสนับปีกฝั่งนี้ครับ นี่ครับดูลายเม็ดคอ <laughs> มันทำไมสูงอย่างนี้นะครับ ขึ้นหัวเลยครับ ตัวนี้เป็นนกหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับ มาดู นกตอก มี5ขุนพลครับ วันนี้ที่ผมนำเข้าใหม่นะครับ เป็นนกป่าสูงนะครับ ตัวนี้ครับ มีตัวที่หนึ่งครับ ตัวนี้ เป็นนกของ คนแก่ครับ แถวบางแคครับ เขาฝากมาให้เปิดแบ่งนะครับตัวนี้ เจ้าเสียงเล็ก เฉลยเยอะๆครับตัวนี้ ตัวนี้เมื่อเช้านี้ผมเอาออกเทสแล้วครับผ่านแล้วครับแต่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ นำเข้าใหม่ครับเพิ่งมาถึงวันนี้สดๆร้อนๆครับ ตัวนี้ก็นกต่อนะครับ นกต่อป่าสูงนะครับ นกป่าสูงเมืองกาญนะครับ ตัวนี้ก็นกภูเขาครับ นกป่าสูงเมืองกาญครับ นี่ครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ชมอีก2ตัวครับ เพิ่งมาถึงวันนี้ครับ แกะกล่องมายังไม่ได้ขันนะครับ ต้องรอให้เขาพัก ปรับ สภาพครับ ให้ปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ครับ เปลี่ยนกรงใหม่ เปลี่ยนอะไรใหม่ครับ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ก็ต้อง ให้เวลาเขาหน่อยครับ เดี๋ยวมาชมอีก2ตัวนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็นกต่อนะครับ ตัวนี้ออกจากกล่องจะเย็นๆนิดนึงครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ นกต่อครับ นกต่อป่าสูงนะครับ มีหลายต่อครับตอนนี้ที่บ้านผม เจ้าตัวนี้ก็นกต่อนะครับ หนึ่งกุกครับ เสียงเล็กครับ อันนี้ก็นกพร้อมฝึกนะครับ เสียงเล็ก อันนี้นกชำนะครับ เจ้าสงกรานต์ครับตัวนี้ ตัวนี้ได้วันที่ 13 เมษายนครับ ตัวนั้นก็นก ฝึกนะครับ หนึ่งกุกแกมสอง เสียงกลางไปใหญ่ครับ ส่วนตัวนี้ก็นกฝึกครับ หนึ่งกุกคูอ่างสามคำครับ ส่วนตัวนี้เจ้าหลิวตันครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูครับ ตัวนี้นกฝึกต่อนะครับ หนึ่งกุกเสียงกลางไปใหญ่ครับ คูอ่างสามคำนะครับตัวนี้ ปากเบามากครับ เสียงดีครับตัวนี้ ช่วงนี้ค่ำๆ6 โมงกว่าครับ ถ่าย ให้ได้ชมกันครับ ตัวนี้เป็นนกต่อหลิวตันนะครับ ตัวนี้ นกต่ออายุเยอะๆครับ ตัวนี้ อายุกง4 ปีนะครับ แต่เขาไม่ได้ออกต่อมาเป็นปีนะครับ ตัวนี้ <coughs> หลิวตันคารมครับตัวนี้ มืดนิดนึงครับ6 โมงกว่าแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น นกฝึกต่อครับ ฝึกมาแล้วเข้าพเนียดแล้วขันแล้วได้เฉลยแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ ที่บ้านมีนก ฝึกต่อมีนกต่อเยอะอยู่ครับ